มันเปิดอยู่บ่ล่ะเครื่องมันยิงบ่นี่ ฮะ มันบ่หูยินเสียงเจ้าของ <laughs> หูยินบ่ยาน้อยหูยินบ่ หูยินแล้วเนาะมันมันตั้งมันใส่จิตฟังมันหูยินเด้ แต่มันใส่อัน หูดากฟังมันบ่หูยินดอก <laughs> มันทะลุรู้จักว่าล่ะ <laughs> หรือว่ามันเปิดคอย <laughs> เอาละวันนี่ ฮะ เอาละวันอ่ะ สิ เอาเอาตัว <laughs> ฟังดีๆเด้อ ทั้งเบิดที่ในการ แสดงธรรมหรืออธิบายขยายความธรรม หรือถอดความรู้สึกหยังให้ก็แล้วแต่ เพื่อความปล่อยวางอย่างเดียว เพื่อความปล่อยวาง เพื่อให้มันเห็นความทุกข์อันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นอย่างเดียว สรุปลงมองมองเดียวเลย มันสิแสดงแบบไร้กระซัง มีมองเดียว แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนเฮาให้มันรู้เท่าทันสัญญา สัญญาความจำทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายรวมลงที่ใจ คือความรู้สึกของเฮาที่มีความพอใจกับบ่พอใจนั่นแหละสัญญาก็ดี รวมลงหม่องเดียวนี่โลด เฮ็ดจังใดเฮาสิดับสัญญาได้ ถ้าเฮารู้เท่าทันสัญญาบ่ปรุงแต่งในความ รู้สึกอันเก่าๆละ ความรู้สึกอันเก่าได้ทันความรู้สึกอันเก่าได้ปล่อยวางความรู้สึกอันเก่าได้ ยกตัวอย่างคือเฮา สิบปีห้าปีหกปีหรือเท่าไรปีก็สร้างที่แล้วยกตัวอย่างว่าคือเฮาถ่ายรูปไว้นี่แหละ ถ่ายรูปไว้ในกลุ่มหมู่พวกจักสิบคน เฮาสิเห็นคนอยู่สามจำพวก ที่เฮาถ่ายรูปไว้นั่นเฮาเปิดอัลบั้มรูปไปเบิ่งพับ จำพวกที่หนึ่ง บุคคลที่พอใจ เห็นบ่ จำพวกที่สองบุคคลที่ไม่พอใจ จำพวกที่สามบุคคลที่เฉยๆ เนี่ยความรู้สึกสามอย่าง เข้าใจว่าล่ะ ความรู้สึกที่เฮาพอใจมั่งไม่พอใจมั่งกับอุเบกขาเวทนานั่นแหละ นี่ความรู้สึกสามอย่างเฮาต้องดับมันเบิดเลย เข้าใจว่าล่ะเปิดอัลบั้มรูป ในคนสิบคนในกลุ่มหมู่พวกนั้น อารมณ์ความรู้สึก เนี่ยเฮา คนผู้นี้เฮาเห็นแล้วเฮาพอใจ เขาดีนำจังสั่นจังซี่มีวัดนั่นแหละคำว่าดีนำน่ะคือถูกใจเจ้าของเอง อันนี้เขาบ่ดีนำกูสั่ง เออเพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ถูกใจซื่อๆล่ะนั่นแหละเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ให้ถูกใจบ่พอใจ ไอ้พวกนี้เด้ ธรรมดาเฉยๆบ่นำเขามาคิด แต่ว่าฮู้จักอยู่เข้าใจว่าล่ะแต่ว่าฮู้จักเขาอยู่ แต่ว่าบ่มีความรู้สึกเข้าไปผูกพัน เข้าใจเด้อผูกพันเด้อ อันนี้ผูกพันในว่าเขาเฮ็ดถูกใจ อันนี้ผูกพันในความเขาเฮ็ดบ่ถูกใจบ่พอใจ เอออันนี้ก็ คือจำได้ ว่าคนผู้นี้ก็ฮู้จักเขาอยู่แต่ว่ามันมีความรู้สึกเฉยๆมันบ่ผูกพันลึกซึ้งเข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดจังได๋เฮาสิรู้เท่าทันตัวนี้ได้ นี่ล่ะคือเฮาเปิดอัลบั้มรูปนี่แหละ ในคนสิบคนนี่ เข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดจังได๋เฮาสิดับมันได้เฮาสิหยุดความคิดปรุงแต่ง ในความอยากได้ดังใจได้เฮ็ดได้เฮาสิหยุดอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกนี่ที่พอใจกับไม่พอใจได้สองอย่างนี่ แม้กระทั่งว่าความรู้สึกเฉยๆนั่นก็สร้างมัน แล้วจึงมีการฝึก หาวิธี ที่สิหยุดอารมณ์นั้นให้ได้คือการหยุดความคิดปรุงแต่งนั่นเองหยุดความคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากเป็น อยากได้ดังใจ อยากให้ผู้นี้มาเฮ็ดให้ถูกใจคือผู้นี้นั่นเอง คือบุคคลที่เกลียดนั่นเองบุคคลที่ไม่พอใจนั่นเองหรือบุคคลเฉยๆก็สร้างถ้าเขาให้ความสำคัญกับเฮาในจุดใดจุดหนึ่งในความ เฮ็ดถูกใจปั๊บคนผู้นั้นที่สำคัญขึ้นมาทันที นั่นแหละในบุคคลสามจำพวกบุคคลที่พอใจบุคคลที่ไม่พอใจบุคคลที่เฉยๆ ที่ไหนได้อยากให้คนทั้งเบิด มาทำถูกใจเจ้าของทั้งเบิดนั่นเองอย่าลืมว่าความพอใจ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บังเกิดภพคือเก่าภพนี่เกิดขึ้นในขณะที่เรามีความรู้สึกพอใจเด้อ เออหรือไม่พอใจก็ช่าง นี่ภพเกิด ภพเกิดแบบนี้มีค่าเสมอกัน ในขณะใดนี่เฮาคิดถึงบุคคลที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันโกรธเกลียดกันเพราะว่าความบ่พอใจนั่นแหละเห็นบ่ล่ะ เออเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราไปเกิดใน ทุกขติภพคือเก่า เป็นอบายภพคือเก่า แม้นว่าบัดนี้ บุคคลที่พอใจ เออ ถึงเฮาสิไปเกิดในที่ว่า ภพดีก็สร้างก็เป็นเหตุปัจจัยไปให้เฮาเกิดไปทุกข์อยู่คือเก่าอยู่เด้ เออ เพราะว่าความเกิดแม้นมีทุกข์มันก็มีสุขปนกันไปในหันคือเก่า เออแม้นมีสุขโดยเบื้องต้นมันก็มีทุกข์ปนกันไปหันคือเก่านั่นแหละเพิ่นให้ความหมายอย่างเดียวความเกิดเป็นทุกข์ เออขึ้นสว่าความเกิดเรามีเหตุบ่มีปัจจัยยังเหตุให้เฮาสุขได้ดอก มีแต่เหตุปัจจัยแห่งทุกข์ทั้งนั้น ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความสุขในความยินดีในความพอใจบ่ว่าสิเป็นรูปรสกลิ่นเสียงคำว่ารูปนะต้องแปลให้เข้าใจง่ายๆอีกเทื่อนึง เออ รูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของพอใจยินดี เออกลิ่นก็คือกัน ลักษณะกลิ่นออกอันเกิดจากดอกไม้ของหอมยังก็แล้วแต่เนี่ย เออเสียงนั่นเสียงนี่บ่ว่าสิเป็นเสียงเพลงเสียงเสียงคนเว้ากันหรือคนที่เว้าเว้าแบบนี้ม่วนเนาะมีลักษณะท่าทางเขามาประกอบพร้อมนี่ความยินดีพอใจ ที่เฮาเขาไปยึดไปมั่นไปถือเอาอยู่ในหัน เป็นปัจจัยให้ไปเกิดคือเก่า เหตุจังไดสิดับความรู้สึกได้หยุดความรู้สึกได้การที่หยุดความรู้สึกได้บ่ได้เกิดจากการคิดเอาว่ากูสิหยุด บ่มีคำว่าคำว่าเจตนานี่แปลว่าตั้งใจนี่ตั้งใจคิดว่ากูสิหยุดความคิดนี่ให้ได้กูสิบ่ปรุงแต่งให้ได้อันนี้บ่ได้นะ บ่ได้หยุดบ่ได้แบบนั้นบ่แม่นหยุดด้วยการคิดเอาความคิดไปหยุดความคิดหยุดบ่ได้ ฉะนั้นต้องหาวิธีกุศโลบาย คืออาศัยลมหายใจเข้าออก อาศัยลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ในช่วงระหว่างที่ลืมนั่นแหละ ช่วงระหว่างที่เฮาลืม ลืมคนผู้นั้นทั้งบุคคลที่รักที่เกลียดหรือบุคคลที่เฉยๆนั่น นั่นแหละคือละละแบบนั้นเด้อบ่มีผู้ใดละโดยการว่าตั้งใจละ เออเห็นว่าเฮาว่ากูสร้างอีหานั่นกูสร้างบักหานั่นกูสร้างมันคัก กายเฮาบ่ได้ใกล้มัน แต่ว่าความรู้สึก ใจเฮาเองอ่ะอยู่นำมัน เข้าใจว่าล่ะ หังสร้างหังไกลว่ายิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอเข้าใจว่าล่ะเออมันคิดถึงแต่อันนั้นแหละ อารมณ์อันเก่าๆที่บ่พอใจที่เขาเฮ็ดไปพอพอใจนั่นเอง ความอยากได้ดังใจเจ้าของเอง งั้นบุคคลที่ ที่พอใจกับสร้างเขาอยากไปอยู่ใกล้อยากไปอยู่ใกล้ นะ คนที่เกลียด บ่อยากอยู่ใกล้มันกูสร้างมันที่ไหนได้อยู่นำกันเข้าใจว่าล่ะเนี่ยความรู้สึกเฮานี่กำลังสร้างอยู่นี่เออสารพัดแต่มันสิปรุงแต่งอธิบายขยายความในตัวเองนี่แหละ แล้วก็แสดงความรู้สึกของตัวเองให้ผู้อื่นฟังพร้อมเอ้ยมันเป็นจังสั้นจังซี่ติไปเบิดอีหานี่เออสูนขึ้นเลือดก็ขึ้นหน้าหัวใจก็เต้นแห้งลมหายใจก็ฟืดฟาด เออมีเบิดลมออกหูพละมันสูนธรรมดาวะนั่นแหละอัตตาตัวตนนั่นแหละภพเกิดเกิดอยู่จังสั้นเออตอนนี้กำลังตกนรกดิบรู้จักบ่นรกดิบ เออถ้าใจขาดพับไปเลยนรกสุขตาย เป็นจังสั้นเฮ็ดจังใดเฮาสิรู้มันท่านถ้านะจะมีการฝึกนั่นเอง บุคคลที่พอใจก็ทำให้เราไปเกิดคือเก่าเป็นทุกข์คือเก่าบุคคลที่ไม่พอใจบุคคลที่เกลียดก็เป็นทุกข์คือเก่าแต่บุคคลที่ปานกลางนั่นน่ะ คำว่า บ่มีความรู้สึกอิหยังกับเขาแต่ว่ารู้อยู่เข้าใจว่าล่ะหูจักเขาอยู่ในคนสามจำพวก บุคคลนี่กูพอใจ เออก็คิดฮอดอยากไปอยู่ใกล้ อยากคุยน้ำอยากสังสรรค์บุคคลที่บ่พอใจบุคคลที่เกลียดเออกูสร้างมันเนาะ ตั้งแต่มันอยู่น้ำกันนั่นแหละ บุคคลนี้เฮาบ่คิดถึงมันบุคคลที่เป็นอุเบกขานี่บุคคลที่กลางๆเฉยๆบ่ได้ฮักบ่ได้ซังแต่ว่าฮู้จักเขาอยู่นี่แหม เฮ็ดจังได๋เฮาสิวางเนียนๆมาแบบนี้ได้นะ นั่นแหละจังว่าทุกคนสร้างภพสร้างชาติด้วยการคิด จักบ่ล่ะความคิดทั้งหลายนี่ เฮ็ดให้เกิดความรู้สึกความรู้สึกนั่นแหละเรียกว่าตัวภพ ภพเกิดแล้ว ที่เป็นอบายภพก็คือความเร่าร้อนความกังวลความเกลียดความโกรธ ความบ่อยากอยู่ใกล้มันกูซังมันนั่นแหละภพอันนี้อบายภพเกิดในใจเฮาแล้ว ถ้าตายใจขาดพับลงเลยไปเลย ถ้าพ้นจากภพที่เร่าร้อนแล้วมันก็คอย สร้าง มันก็คอยพ้นมาเรื่อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละจังว่า อาจจะมีทุกข์เป็นเบื้องต้น แต่ว่ามีสุขแบบมนุษย์หรือสัตว์ก็สร้าง เป็นระหว่างท่ามกลางแต่ว่าทั้งสองอย่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปทุกข์คือเก่า บัดนี้บุคคลที่ที่เฮาพอใจมีความ คิดถึงกันมันดีใจ คิดฮอดตอนไปทำบุญนำกันเออเป็นเหตุเป็นปัจจัยบังเกิดภพคือกัน จากว่าล่ะไปเกิดในสวรรค์ก็สร้างแน่ตราบใดที่เฮายังบ่ทันได้ถึงที่สุดนะ เฮาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยไปทุกข์คือเก่าแน่มันก็เบิดบุญเออแต่เฮาบ่สร้างเพิ่มนะ มันมันมันก็คอยลดลงลดลงก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปเกิดคือทุกข์คือเก่านั่นแหละสรุปแล้วเกิดเป็นหยังก็สร้างทุกข์คือเก่า เฮ็ดจังใดเฮาสิหยุดเกิดได้หยุดเกิดคือการหยุดคิดแต่ว่าการหยุดคิดบ่แม่นการหยุดด้วยการคิดกูคิดว่ากูสิหยุดกูคิดว่ากูสิบ่เกิดอีกแล้ว กูบ่เกิดมาแล้วกูสร้างอีหานั่น กูบ่จะไปร่วมกับมันอีกภพใดชาติใดก็สร้างนั่นแหละหังเกิดอยู่นำมันเลย นั่นแหละคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้าของละดึงเข้ามาเองเข้าใจว่าล่ะ เฮ็ดจังใดเฮาสิลืมมันได้ นี่ยกตัวอย่าง คือการเปิดเบิ่งรูปภาพนั่นแหละ ในหมู่พวกสิบคน ห้าคนสิบคนก็แล้วแต่ จึงบอกว่ามันสิมีบุคคลสามจำพวกเออคำว่าบ่แม่นพวกเขาเด้เข้าใจบ่ล่ะอารมณ์เจ้าของ คนนี้กูพอใจกูฮักมันกูคิดฮอดมันเพราะว่าหยังมันเฮ็ดถูกใจกูนั่นไปเกิด คนนี้กูซังมันมันเฮ็ดบ่ถูกใจกูเด่นกูบ่อยากพ้อมันอีกจักยามใดมันสิตายว่าซั่นแต่ของตายแล้วเด้นั่นรู้จักว่าตายจากความดี เออนั่นแหละ บุคคลนี้รู้จักเขาอยู่แต่ว่าเฉยๆ บ่มีความผูกพันว่าบ้านเขาอยู่ไส มีพี่มีน้องจักคนมีนั่นมีบ่มีความ อยากเอาชนะก็บ่มีอยากเอาแพ้อิหยังก็บ่มี สามจำพวก ต้องละให้เบิดเข้าใจบ่ล่ะ เวทนามีสามอย่างเฮาต้องละเลยเวทนาหมายถึงความรู้สึกข้างใน ใจของเฮาเอง เห็นได้เฮาสิดับความผูกพันได้ จึงอาศัยลมหายใจอานาปานสติ บ่หาตั้งแต่ ว่าต้องฌานขั้นนั้นขั้นนั้นที่สูงๆที่ลึกล้ำอิหยังดอกเออคำว่าสัญญาเวทยิตานิโรธเนี่ย สัญญาคือความจำ บ่ว่าแต่อันเกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อารมณ์นี่คือสัญญา เฮ็ดจังใดใดเฮาสิบ่มีอารมณ์ความรู้สึกพอใจไม่พอใจนะเฮ็ดจังใดใดเฮาสิเฮ็ดได้ แค่การปฏิบัติเบื้องต้นรู้ลมหายใจเข้าออกนี่คือว่าปัทมฌานปัทมฌาน หรือการ ทำความรู้สึกให้อยู่กับลมหายใจแค่เบื้องต้นมีสติรู้อยู่ลมเข้าลมออกแล้วเอาอาการปิติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงตัวหล่อเลี้ยงใจไว้ เพื่อว่าให้มันนั่น ไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้แล้วก็เป็นโล่หรือว่าเป็นเครื่องเตือนตัวเองว่า ถ้าความรู้สึกอาการปิตินี่ จิตมันยังอิ่มอยู่ เข้าใจว่าเออมันได้พักผ่อนมันได้นอนหลับ มันเลยแผ่ซ่านออกมาทางร่างกายที่เฮาเอาไว้ใน ระหว่างกลางหน้าผากที่เฮาสร้างมันขึ้นมากำหนดมันขึ้นมา เออ ที่พวกเฮาฝึกกันใส่หลักสูตรนี่อยู่เดี๋ยวนี้แหละ ในขณะนั้นเฮาลืมเบิดแล้วเข้าใจบ่ล่ะ ลืมเบิดแล้วทั้งบุคคลที่รัก ทั้งบุคคลที่เกลียดทั้งบุคคลที่เฉยเฉย เพราะว่าเฮาเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในกายของเจ้าของเอง ลืมเบิดล่ะ นั่นล่ะละละคือลืมเด้อบ่แม่นว่านั่งคิดเอา เข้าใจว่าแต่ละคนแต่ละคนเด้อนักภาวนาทั้งหลาย ภาวะแปลว่าภพนาแปลว่าสภาพที่จิตใจหรือสภาพความรู้สึกที่ผ่านมา เออภาวนานี่ต้องให้มันรู้ตัวเองว่าจะไปภพใดภพยังมีอยู่บ่ เนี่ยให้มันรู้เกิดขึ้นในตัวเองภาวนาน่ะทำให้เกิดขึ้นบางทีเพิ่นแปลแบบนั้น ก็บ่ผิดแต่ว่าเฮาแปลมันสุดใจโลดทำให้ความรู้สึกตัวเองเกิดขึ้นหรือเห็นความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเออภาวะนี่ภพนี่ความรู้สึกนั่นแหละที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยบังเกิดภพ พอใจก็เป็นภพไม่พอใจก็เป็นภพเนี่ยที่หยุดได้จังใด จึงบอกว่า ให้เฮาอยู่แค่นี้แหละ ลมหายใจเข้าออกนะ แล้วก็เอาอาการปิตินิ่มๆนวลๆนี่เอาไว้กลางหน้าผาก ในขณะนั้นมันบ่คิดถึงไผเลยทั้งบุคคลที่รักทั้งบุคคลที่เกลียดเพราะว่ามันอยู่กับตัวเองตัวเองคือลมหายใจลมหายใจเป็นกายอันหนึ่ง ในกายทั้งปวง นั่นแหละลมหายใจเป็นกายหนึ่งลมนี่บ่มีโตบ่มีตนดอก บ่มีรูปร่างลักษณะท่าทางอีหยัง แต่เฮาอยู่กับมันจังสั่นได้ ความรู้สึก ทางกายลมเข้าลมออกความคิดก็คือประคองรู้ว่าลมเข้าลมออก เออ แล้วมันสิค่อยๆเห็นดอกความเกิดความดับ เออเฮาปักเฮา เฮาตั้งใจไว้แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดรุนแรงเออ คนที่ฝึกใหม่ อย่าไปเคร่งอย่าไปเร่ง จากการได้ยินได้ฟังมาเออให้เฮ็ดเบาๆธรรมดา เฮ็ดปานกลางได้ก็สร้างบ่ได้ก็สร้างแต่ว่ากูเฮ็ดอยู่ซ้ำนี้ เออบ่แม่นว่าไปเอาอันสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาพุ่นนะฌานสองฌานสามฌานสี่แบบนั้นแบบนั้นเออพูนไปเป็นความหวังตั้งไปสูง เออเฮ็ดเป็นต้นนี่แหละให้เอาแค่เบื้องต้นนี่เบื้องต้นนี่ก็มีผลอันสูงสุดถึงพระนิพพานน่ะ เฮาเฮ็ดอยู่แค่ว่ามีสติรู้อยู่แค่ลมหายใจมันถึงน่ะ คำว่านิพพานมันแปลว่าดับเด้ ดับหยังดับความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเออบ่สามารถที่สิสร้างอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจได้เนี่ยนิพพานแล้วในแค่นั้นมันดับแล้วนิพพานแล้วมันเย็นแล้วเข้าใจบ่ล่ะ แค่นี้หนึ่งเด้ มันเริ่มล่ะเริ่มเบิดล่ะ ในขณะที่เฮาอยู่ในลมนี่เห็นบ่ แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันสิค่อยชินไปเรื่อยดอก แล้วนั้นสิมีอยู่สองอย่าง ที่ที่ให้ทุกคน ทำความรู้สึกตัวในตัวเองให้มันได้ ลมหายใจกับอาการปิติระหว่างกลางหน้าผาก หรือแม้นว่ามันสิสร้างขึ้นมาตั้งหัวก็สร้างมันนั่นก็คืออาการปิติอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยืนยันจิตมันอิ่ม มันได้นอนหลับมันได้กินอาหารนั่นเป็นอาหารใจ ที่มันแสดงออกมาทางทางร่างกายให้เฮารับรู้ นี่แหละให้เฮารับรู้ความรู้สึกว่าจิตมันอิ่มเป็นเป็นแบบนี้ บางที่ คนที่มีคำบริกรรมกับบริกรรมไปนำ แต่ถ้าคำบริกรรมหายพุทโธหายก็สร้างมันเหลือไว้ลมหายใจกับปิติต่อมา คำบริกรรมบ่มีลมหายใจบ่มีแต่ว่าเหลือเฉพาะอาการปิติอย่างเดียวนี่เป็นสองแล้วเนี่ยเหตุตั้งแต่ก็สร้างมันอยู่ในความรู้สึกตัวของเจ้าของอยู่คือเก่า ถ้าเฮาอยู่กับตัวเฮาเองเฮาบ่คิดถึงไผ บ่คิดถึงบุคคล ที่รักที่เกลียดที่เฉยๆสัตว์ที่รักที่เกลียดที่เฉยๆบุคคลสัตว์สิ่งของวัตถุสมบัติเฮาบ่คิดถึงมันแล้วดับแล้วภพดับแล้วเข้าใจว่าล่ะ ตายตอนนั้นมันไปเลย นี่แหละจึงบอกว่าอานิสงส์แห่งอานาปานสตินี่ เออมีผลใหญ่ อานิสงส์มากสูงสุด ถ้าเขาไม่ได้อรหันตผลในขณะปัจจุบันคำว่าขณะปัจจุบันหมายถึงมีชีวิตอยู่ เออนี่ที่หนึ่ง อ่าที่สอง ในขณะจิตสุดท้ายรอการตาย เขารอการตายคนนอนหายใจแบบแบบมึงจะไปเห็นหยังใดเดี๋ยวนี้เออก็เลยเพิ่นก็เลยว่ารอการตายรู้เข้ามาเพียงแค่ลมหายใจนี่เข้าออกเข้าออกเฮ็ดอยู่แค่นี้เออบางคนอาจได้อรหันตผลในขณะที่สิ้นใจใจว่าล่ะ สิ้นใจนี่นี่สักขยักสอง เออขยักสามเด เออขยักสามนี่ ก็คือเขา รู้อยู่ในลมหายใจนั่น สิ้นใจไปแล้วนั่น แม้นว่า สติจะเกิดขึ้นช้าหมายถึงความสงบเกิดขึ้นช้าคำว่าสติหรือสมาธินั่นนะสติสมาธิเกิดขึ้นช้าแต่เขาเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกในอาคามีอนาคามีห้าชั้นสุทธาวาสห้าชั้น เข้าใจว่าล่ะนี่เป็นเจ็ดบาดนี้นี่คืออานิสงส์ สูงสุดแหละ เป็นเจ็ดอย่างนี่อานิสงส์ทั้งเจ็ดนี่เว้าตามพุทธวจนะว่าคำสอนพุทธเจ้าอันนี้ เออเว้าตามตัวเองเป็นมันก็เป็นแบบนี้เข้าใจว่าล่ะ เว้าความรู้สึกสอดความรู้สึกให้ฟังเรียกว่าเป็นที่จริงมันบ่เป็น จากบอกมันบ่ได้มีความสำคัญมั่นหมายว่าเป็น เออแต่ว่ามันเป็นแบบนี้มันรู้แบบนี้ก็เลยถอดมาแบบนี้ ตายเคยตายมาแบบนี้ก็แม่นเออ ทั้งว่าให้ทุกคนมั่นใจในตัวนี้ แค่เบื้องต้นนี่ไหมปฐมฌานหรือการทำความรู้สึก ลมเข้าลมออกกับอาการปิติไว้เพราะนั่นนึงได้พวกเจ้ามันบ่แม่นอิหยังสิมากมายเด้ ยืนเดินนั่งนอน แม้นมีการคิดไปถึงแบบนี้ หรือว่าความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง เฮาบ่ปรุงแต่งต่อ นะ แต่ว่าคิด เรื่องเล่าต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาอยู่ แต่ว่าความรู้สึกไม่เกิดเข้าใจบ่ล่ะ ถ้าเฮาชินอยู่กับลมแล้วจนจับ จุดมันได้แล้วนั่น แม้นเฮาแม้นเรื่องเล่าต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว คนที่เคยสั่ง ทึบ เคยทำลายทำลายกันเคยเสียดสีกระแทกเยาะหยันกันแนวนั้นแนวนี้มันรู้เข้ามาแต่ว่าความรู้สึก พอใจและไม่พอใจไม่เกิดดับสิ้นเชิงเข้าใจว่าอะไร นี่แหละเพิ่งได้อรหันตผลอรหันตผลแบบนี้แหละเข้าใจบ่นี่เออ บอกสิ้นซากแบบนี้นี่ แม้นความตัวนั้นมันสิผุดขึ้นมาเรื่องเล่าเก่าๆมันผุดขึ้นมาจากว่าล่ะ เคยทำลายทำร้ายกันเคยตีเคยฆ่าเคยเสียดสีทิ่มแทงเคยแย่งของหักกันก็แล้วแต่นี่ มันเลยกลายเป็นอปทาน ทิ่มอุปทานได้แล้วอุปทานไม่เกิด อุปะอุปะสิ่งที่อุบัติขึ้นทานะหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นอุปทานสี่เรียกว่าอุปทาน อุปทานบ่เกิดมันเลยเกิดว่า ละความรู้สึกในความพอใจได้แล้วเลยเรียกว่าอปทานอปทานเห็นเฉยๆรู้เฉยๆไม่มีความรู้สึกในความยินดีพอใจและไม่พอใจมันดับแค่นั้นจบนั่นแหละอรหันตผล เออเป็นแบบนั้น ส่วนพวกที่ได้บาดใจที่ขาดแต่ตั้งหาก เออที่เหลือก็คือเป็นพวกสุทธวาสหาสั้น นี่คืออานิสงส์อานาปานะสติลมหายใจเข้าออก เออมีผลของมัน แล้วก็ขึ้นไปในสุทธวาสหาสั้นเป็นจังได อธิบายไปก็ซึ้งหลึงอยู่คือเก่าล่ะเนาะ <laughs> อธิบายไปก็เลยไล่ไปที่ตั้งแต่พรหมสั้นใดสุทธวาสห้าสั้นนั่นน่ะ เออสุทัสสาสุทัสสียังก็ว่าไปอากานิตกา ไล่ไปบัดนี้มันจะเป็นพวกอุปหัจจะปรินิพพายีเนี่ยอุทังคโตโสเนี่ยสสังขาริกอสังขาริกเนี่ยมันจะไล่ไปแบบนั้นของมัน นี่ว่าหลักสูตร ไม่มีผู้ใดมาเรียนเพราะปานใดดอกเนาะ เอาละพ่อ